ฮวงจุ้ยเที่ยงวันสวัสดีค่ะ วันนี้เราอัดคลิปนะคะ บ้านที่ท่านอาจารย์มาตรวจกำแพงเพชรนะคะ อยู่จังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็
ขลุง
แล้วก็ลูกศิษย์ ติดตามรายการฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
อืม
แล้วก็นำมาปรับปรุงได้ดีพอสมควรเลยเท่าที่เขาจะทำได้ซึ่งน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีนะคะอ่ะ
อ่าอ่าเราทำได้
เริ่มกันที่หน้าบ้านขออนุญาตเจ้าบ้านเรียบร้อย ตัวบ้านอาจจะแหว่งแหว่งเว้าเว้าอะดูจาก
อ่าอันนี้
มันเป็นสายฟ้าไหมอย่างนี้
เออมันแหว่งเป็นตัว L
ค่ะ
ก็อันนี้เขาไม่รู้กันมาก่อนเนาะบ้านนี้เพิ่งสร้างปีหกสิบเพิ่งเข้าอยู่ ก็เจ้าบ้านเขาไม่รู้ ก่อนรู้จักอาจารย์เขาก็เลยสร้างไปแล้วทีนี้เขาก็มา
อืม สร้างไปแล้ว
แก้ไข
ค่ะ
นะครับอ่ะเริ่มจากรั้ว เนี่ยรั้ว เขาก็เป็นสแตนเลสนะ
จ้ะ
แล้วก็อันนี้ปลูกต้นไม้ข้างนอก ทีนี้ถ้าจะให้มันดีก็ปล่อยต้นไม้ให้มันโตขึ้นอีกนิดนึงให้มันบังไปเลย
ให้บังถึงระดับเท่านี้ไปเลยเพราะว่านี่มันยังมีร่องรั่วอยู่
เท่ารั้วไปเลยใช่ อ่ารั่วอยู่ ก็จะกลายเป็นที่นินทาเขาแล้วก็ โครง บ้านเดี๋ยวนี้เขากลัวสนิมไงเขาก็เลยใช้เป็นอลูมิเนียม ไอ้มันก็เลยสแตนเลสมันก็เลยเงา
อ่ะก็เดี๋ยวให้เขาปรับแก้อีกสักนิดนึงคือ
โอเค
ดูแลต้นไม้ให้สูงขึ้นเท่าระดับรั้วแล้วก็พยายามเขาเรียกอะไรขัดเหรอ
เออลบเงามันหน่อย
ลบเงาลบเงาเดี๋ยวนี้มันจะมีระบบการทำให้มันขุ่น
ใช่ใช่ แต่ว่า อีอันนี้อันนี้ไม่ดีก็คือ
อ่ะอ่ะ
มีประตูเล็ก
อ๋ออ่ะเถอะไปอีกนิดนึง
เนี่ยการที่มีประตูเล็กข้างบ้าน นะไม่ดี
ค่ะ
นะครับแล้วก็เดี๋ยวนี้บ้านรุ่นใหม่เขาจะมีถังขยะ แถมมาให้
โดยที่อยู่ตรงบ้านนี้พอดีอยู่ตรงหัวมังกร
มังกร อ่าทีนี้
ทางฝั่งซ้ายมือ
เขาอาจจะใส่ไม่ล็อกไม่ได้ใช้อะไรเงี้ยแต่ว่าปัญหาอันหนึ่งคือมันเป็นเงา
ค่ะ อืม
รถมันเข้ามารู้สึกซอยมันก็ตันนะมันก็เข้ามาทางเดียว แต่ว่าอันนี้มันก็คือขากลับออกของพลังละ
ค่ะ
มันก็อยู่เลยไป
อ่าอันนี้
ก็ไม่เป็นไร
เส้นทางที่เรามาตรงนี้แล้วตรงนั้นเหมือนเป็นปั๊มฮะ
ใช่ อืม
ผ่านปั๊มเข้ามาใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ ก็เป็นทางเข้ามานะครับแต่ว่ายังไงมันก็เป็นเงาอยู่ทางที่ดีก็คือควรจะขัดให้มันด้านซะ
คือ คือถ้าเรื่องชัยภูมิผ่านปั๊มเข้ามาก็จะเสียหาย
ใช่ครับ
ระดับหนึ่งละเบื้องต้น
เบื้องต้น
แล้วก็สุดท้ายท้ายซอย
เป็นทางอ่าเนี่ยเนี่ยพลังมันจะวิ่งเลยไปเลยมันจะไม่หยุด
เออ
มันจะลงทุ่งไปเลย
ค่ะ
นะครับแบบนี้ไม่ดี
เพราะฉะนั้น สมมุติว่าสมมุติว่าถ้าเขาสามารถปรับแก้ไขได้ก็ควรสามารถทำระนาด ตรงนี้ได้ไหม
ใช่ ทำตรงนี้เลยก็ได้
ขออนุญาต
เลยบ้านตัวเองไป
อ่าอ่าอ่ากั้นกั้นเป็นลูกระนาดตรงนี้ไม่ให้พลังมันเลยไป
อ่า ใช่ครับ
พอมันเจอลูกระนาดปุ๊บมันก็จะเบรกชะลอก็เข้าบ้าน
เข้าบ้านได้แต่ว่าทีนี้พอเข้ามาก็เป็นปัญหาอีกเพราะว่ากระเบื้องที่เขาใช้ปูเป็นพื้นลงรถเนี่ย
อ่ะ
มันเป็นลายแบบเนี้ย
อันนี้เรียกว่า ลายน้ำกระจาย
<laughs> ก็ได้แต่ว่า อีกอันหนึ่งที่มีปัญหาคือมันเป็นแหลม
อืม
สีดำอ่ะ
อ่ะตรงนี้ใช่ไหม
เออเนี่ยพอมันมี contrast ของสีความแตกต่างระหว่างสีเนี่ยมันก็จะเห็นลายชัด
ค่ะ
มันก็จะเป็นอุปสรรคทำให้พลังเข้าบ้านลำบาก
แก้ไขยังไงดี
ต้องทาสีเกลื่อนไหม
อ่ะทาสีเกลื่อนกลบให้เนียนๆกับสีอย่างงู้น
ใช่ ใช่ ใช่ครับอันนี้ดูเป็นเรื่องเล็กน้อยนะแต่ว่ามันก็มีผล
อือฮึ
ไอ้กล่องประตูอัตโนมัติ
ค่ะ
มันเป็นกระจกเงาเออเพราะมันตัดพลังพลังเนี่ยมันที่เป็นมงคลมันอยู่แค่ตะตุ่ม
เงาอยู่แล้ว อืม
เวลามันเข้าบ้านอ่ะ
คือฮวงจุ้ยเนี่ยคำว่าฮวงคือลม จุ้ยคือน้ำคือมันเซนซิทีฟมากในทุกๆสิ่ง
ใช่
ที่เห็น
ใช่
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาพลังมันเข้ามาเนี่ยมันก็จะเจอไอ้เงาเนี่ยผลักก่อนละ
ค่ะ
เห็นไหมมันเงาเล็กนิดเดียวแต่ว่าเวลาถ้าเราดูตรงๆมันจะผลักออกไปสุดเลย นะอันนี้อันนี้ก็ควรจะเป็นเป็นเรื่องที่เราต้องคอยกังวล concern ดูด้วยเพราะว่าเราเป็นคนดูดูแลบ้านเรา
ค่ะ
นะอาจารย์มานานาทีทีนี้ประตูมันรั่วเขาก็ฟังเราทีนี้เขาก็ปิดเห็นไหม
จ้ะ
ปิดปิดแผ่น อ่า สังกะสีกันรั่วแล้ว
อ่าติดสังกะสี
แต่ว่ามันเสียอยู่นิดนึงคือมันเป็นเงา
อ่ามันยังเป็นเงา
ไอ้แผ่นเนี้ยมันจะเป็นเงาอยู่ใช่ทางนี้ดีเป็นแดงด้านๆได้จะดีกว่า
อืมแดงขุ่น
แดงขุ่นๆใช่ครับมาทีนี้ก็เดินมาทีนี้พอมาอย่างนี้ปุ๊บแล้วมันเป็นโรงจอดรถ
เราจะกลัวเรื่องเงาสะท้อน ค่ะ
อย่างนี้นะครับซึ่งโดยปกติมันมีกำแพงโอเคพลังมันก็ไม่ไปละแต่ว่า
อืม
มันก็ไม่ดีมันเป็นช่องลม
อ่าเราจะยืนตรงนี้ดูเอาดูดูลมดูลมดูลม
อ่า นะต้นไม้เห็นไหม
อ่ะค่ะ
ลมก็จะพัดออก
เออพัดจากข้างหลังออกข้างหน้า
เอออย่างเนี้ย
แล้วก็อยู่ทางฝั่งซ้ายของบ้านด้วย
อ่ามันก็จะต้านทานพลังที่จะเข้าบ้านอะไรที่อยากได้มันก็จะช้า ทีนี้บ้านใหม่เนี่ยมันจะมีภูมิคุ้มกันอยู่ประมาณสามปีแรก นะครับเหมือนที่อาจารย์บอกว่าพออยู่นานสามปีแล้วมันจะเข้ากระดูกละ มันจะกลายเป็นนิสัยมันจะกลายเป็นพฤติกรรมไปแล้ว เพราะฉะนั้นในช่วงแรกเนี่ยหนึ่งคือต้นไม้มันก็ยังไม่โตเราลองคิดดูต้นมะยมมันโตเป็นพุ่มใหญ่อย่างนี้ นึกออกไหมมะยมเนี่ยเดี๋ยวไม่ได้โตเป็นพุ่มใหญ่มันก็จะเป็นเงาบัง
ค่ะ อืม
ทางเข้าบ้านอย่างนี้นะครับมันก็จะเป็นปัญหา
ก็คือต้องหมั่นตัดแต่ง
อ่าทิมให้มันดูโปร่งๆอย่างนี้ทีนี้พอมาปุ๊บพลังมันต้องหักเลี้ยวเลย
ค่ะ อ่ะแล้วเดี๋ยวเราแก้ไขปัญหาไอ้ช่องลมอย่างนี้ยังไงดี
คือถ้าเป็นใจพี่เนี่ยคือปลูกต้นไม้ให้มันสูงบังไปเลย
อ่าตรงนั้นนะ
ใช่
อ่าด้านนั้นปลูกต้นไม้ให้สูงขึ้นมา
เป็นพุ่มเลยเป็นพุ่มเป็นกำแพง
จ้ะ
บัง
อืม
มันก็จะช่วยบรรเทาไม่ให้ลมมันพัดทะลุมา
ค่ะ ค่ะ
นะทีนี้ความยากที่สองก็คือมันก็จะต้องเจอโค้ง
ค่ะ
พอพลังมาปุ๊บมันต้องโค้งเพื่อจะไปขึ้นหน้าบ้าน
อืม
ในการหักโค้งอย่างนี้พลังมันทำไม่ได้มันต้องมีพื้นที่เยอะกว่านี้
ค่ะ
นะดังนั้นมันจะมุ่งตรงไปมากกว่า
อืม
นะ
ตรงไปตรงนู้น
เออเนี่ยอันนี้ก็ต้องต้องต้องดูพอมาปุ๊บก็เจอ เขาติดสติ๊กเกอร์ฝ้าที่กระจกจริง
อืม อันนี้ใช้ได้นะคะดูดูใช้ได้
นะ อ่าได้เนี่ยเนี่ยมันก็ไม่เห็นเงาละเห็นไหม
ไม่เห็นเงาค่ะถูกต้อง
อ่าแล้วบ้านนี้มีประตูในระนาบเดียวกันมีสองประตูเขาก็เรียนรู้มาว่ามันควรจะมีแค่ประตูเดียว
ค่ะ
ประตูนี้เขาก็เลยใส่สัญลักษณ์กันเลยว่าล็อกใช้ไม่ได้อย่างนี้ใช้ได้นะครับ
อืม ค่ะ อย่างนี้ใช้ได้เป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องเลย
อ่า อืมทำให้เห็นเลยว่า
แต่ถ้าจะถูกกว่านี้ก็คืออาจจะต้องทำทึบ แต่ไม่เป็นไร
อ่าก็ไม่เป็นไรหรือว่าเอามือมือจับออกไปก็ได้ก็จะยิ่งยิ่งชัดเจน
อ่ะแก้ไขไปก่อน อ๋อเอามือจับออก ใช่ได้ได้
ให้เห็นแต่ว่าอีกอันหนึ่งที่เขาลืมคิดไปก็คือ
อลูมิเนียม
อลูมิเออสแตนเลสเนี่ย
สแตนเลส
อ่ามันก็จะเป็นเงาผักอยู่ดีอืม
ก็เดี๋ยวขัดเอาเนาะ
เออเขาขัดฝ้าเอาแล้วก็เนี่ยเห็นไหม แม่เดี๋ยวนี้มันช่างทำจริง
อ่าฮะ
เป็นคิ้วโค้งลบมุมจริงแต่ว่าเงา
ลบ ลบมุม อืม
เหมือนกระจกมันก็เหมือนกระจกนูนนั่นแหละก็ทำให้มันด้านๆไป
แก้ไขได้ ถูกทางและ ถูกทางและแต่แค่ปรับปรุงอีกนิดนึง
เออ เออมัน modern อะ
ค่ะ
modern นะแล้วก็บ้านที่ปูหินแบบนี้ก็ไม่ดี
ค่ะ อืม
เป็นหิน
ค่ะ
นะครับหินกาบอย่างเงี้ยลายคือมันไม่ใช่หินจริงอะแต่มันเป็นลายแต่ว่าเวลาเอามือลูบมันก็จะมี texture เหมือนกับหินมันก็จะ
ขรุขระ
ขรุขระใช่ครับ
มันจะเป็นนัยยะของการมีอุปสรรค
อ่า
อ่า
อันนี้ดูรู้สึกว่าเขาจะเก็บน้ำแอร์เห็นไหมน้ำแอร์เขาจะให้ไหลลงอย่างนี้ ก็ยังดีนะครับถ้าไม่สังเกตโดยปกติก็จะไม่เห็น
อืม
นะถ้าจะให้ดีก็ต่อลงไปนิดเนี่ยให้เห็นมันหยดอย่างนี้
ให้ถึงดินเลย
เออให้มันถึงดินเลย
ค่ะ
หรือเหมือนงอขึ้นมานิดหนึ่ง
อืมอืม
หนึ่งก็คือกันมดกันแมลงวิ่งเข้าไปด้วย
อ๋อค่ะ
สองก็คือทำให้มันดูเหมือนมันไม่รู้ว่ามันไหลลงมันจะค่อยๆซึมออกมา
อือฮึ
นะอ่านี่พอเป็นหน้าบ้านบ้านนี้เขาก็ เนื่องจากว่าไม่ค่อยมีเวลาดูแลนะเขาก็เลย อาศัยอยากได้สีเขียวด้วยก็เลยใช้หญ้าเทียม อย่างที่เราบอกนะหญ้าเทียมมันก็มีสภาวะความเป็นหยิน
ค่ะ
ก็ไม่เหมาะสมเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็ดูแล้วกันทีนี้ประตูบ้านนะ
เอาออกดีกว่าเนาะถ้าอย่างนั้น
เออเอาออกนะก็ให้มันโล่งๆไปแต่ลายนี้ก็ไม่ค่อยโอเท่าไหร่นะครับมันก็ยังมีลักษณะเหมือนตาไม้อยู่เป็นลายไม้
อืมเนี่ยจะลำบากนิดนึง เพราะว่าบางบางทีเราไม่ได้คิดไงเนี่ยการมองเห็นเหมือนดวงตาจ้องเราค่ะ
อืม
ในที่ตรงนี้เนี่ยเหมือนกับว่ามันเป็นดวงตาปีศาจด้วยนะอันนี้เราไม่ได้
อืม ตาไม้เนี่ย
ไม่ได้พูดขึ้นมาเองแล้วไม่เป็นตามหลักวิชา
อ่า อ่าเนี่ยแล้วเดี๋ยวโอเคอย่างนี้ดีเขาไม่ได้ทำมีเสาค้ำเหมือนบ้านแรกที่เราไปดู
อ่าอ่าอ่า
เขามีกันสาดบางมาอย่างนี้ก็โอเคนะครับมันก็ยังแดดมันก็ยังโดนประตูอยู่ก็ยังไม่ถือว่า
ค่ะ อือฮึ ค่ะ
เสียหายอะไรมากมาย
อันนี้ตาไม้ทำยังไงดีทำอะไรไม่ได้
นะ มันมีทางเดียวคือมันก็ต้องลบหรือว่ามันก็เปลี่ยนให้มัน texture มันกลายเป็น
ก็ทาสี ทับ
อ่าทับไปซะให้มันเรียบๆไป
ค่ะ
อันนี้ก็ขึ้นมาโอเคลานบันไดกว้างขวางดีก็ใช้แทนหมิงถางได้
ค่ะ
อย่างเนี้ยเนี่ยแล้วก็พอมาถึงหน้าบันไดอย่างเนี้ยมันยังพอมีที่ให้ยืน
อืมค่ะ
อย่างนี้โอเคกว่าที่พอไปชิดประตูเลย
อือฮึ
หรือว่าเป็นขั้นบันไดเล็กๆนะครับ แบบเนี้ยสมมุติถ้าใครมีพื้นที่อย่างเนี้ยมันสามารถทำได้หลายวิธีคือหนึ่งคุณจะทำสามขั้นเลยก็ได้หนึ่งสองสามแล้วเป็นลานยาว
อืม
หรืออย่างนี้หนึ่ง ขึ้นมาขั้นหนึ่งเป็นลานแล้วขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเล็กๆแล้วก็เป็นลาน
อ่า อืม
อย่างนี้ก็ได้ทำยังไงก็ได้ให้ลานที่มันอยู่หน้าประตูเนี่ยมันยาวมากที่สุด
อืม
นะมันก็จะได้เป็นเหมือนหมิงถางด้วยยิ่งแคบยิ่งเล็กยิ่งเป็นอัปมงคล
อือฮึ
นะอาจารย์บอกแล้วถ้าขึ้นไปยืนเป็นขั้นเดียวเหมือนขั้นบันไดทั่วไปอย่างนี้ยืนก็ไม่มั่นคงอยู่แล้วไหนจะต้องเปิดประตูอีกอย่างนี้อาจารย์เรียกว่าไม่ดี
อ่า
นะเดี๋ยวนี้เขาไม่ให้ทำ
อันนี้ถือว่าใช้ได้ระดับหนึ่ง
ก็ระดับหนึ่งนะครับ
อ่าถ้าเกิดว่ายื่นออกมาทำมาถึงระดับตรงนี้แล้วมีบันไดหนึ่งสองสามตรงนี้
ก็ได้
อันนี้ก็ใช้ได้นะคะอ่า
นะมันมันมันได้หลายวิธีมันก็ขึ้นอยู่กับว่าการตกแต่งนะครับอันนี้พรมแดงพรมเขียว
ค่ะ
<laughs> อันนี้แบบประยุกต์ก็ใช้เป็นหญ้าเอานะเห็นไหมเนี่ยโอเคก็เข้าใจเหมือนกันเขาก็ติดสติ๊ก
ก็ให้ใช้พรมพรมสีเขียวดีกว่านะที่ถูกต้องอย่าใช้หญ้าเทียมอ่าสติ๊กเกอร์ฝ้าไม่ให้สะท้อนเงา
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยเขาติดสติ๊กเกอร์ฝ้าเห็นไหม ก็กันเงาอ่าครั้งนี้ก็เหมือนกันนะ
อือฮึ
ก็ติดเขาก็ติดเหมือนกันติดหมดเลยนะครับก็โอเค
เออเนี่ยเขาละเอียดอันนี้อันนี้ตรงนี้ละเอียดมากขึ้น
อ่า อ่าฮะ
อ่าไม่สะท้อนเงา
โอเคทีนี้ก็โอเคนี่ทำสติ๊กเกอร์ห้าธาตุเรียบร้อย
อืมแล้วก็
มันน้ำเงินหรือมันม่วง
<laughs> มันน้ำเงิน อืม
น้ำเงินนี่เกือบจะเป็นม่วงแล้วอ่าก็เหลือง
อย่างนี้คือถูกต้องนะคะมีพื้นหลัง
อ่าไม่ลอยลอย
อ่าไม่รอยแสดงนี่นี่นี่น่ารักมากแสดงว่าของเดิมอ่ะจริงๆเขาติดเขาติดไว้บนกระจกนั่นแหละแต่พอว่าดูฮวงจุ้ยเที่ยงวันปุ๊บเขาก็เลยติดใหม่
อ่า อ่า
อ่าทำให้ข้างหลังทึบแล้วก็เรียงตั้งแต่ดิน
โลหะน้ำไม้ไฟ
โลหะน้ำไม้ไฟ
โอเค
ค่ะ
อันนี้ใช้ได้ปะก็เดินไปอีกนิดนึงข้างบ้านโอเคส่วนข้างบ้านก็จัดเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับส่วนไอ้เรื่องหินอย่างนั้นโอเคเขาจะเอาไปแต่งสวนข้างบ้านอย่างนู้นก็ยังไม่ค่อยเป็นไรแต่ว่าเราอย่าเอามาตัดตัวบ้าน
อ่า ค่ะ
นะครับที่เราห้ามเนี่ย มีหลายคนมาไปบ้านภูเขาอ้าวบ้านอาจารย์ก็ใช้ทำไมพี่รอนห้ามไม่ให้ใช้
อืมอืมอืม
คือคุณต้องเข้าใจว่าที่ผมบอกว่าห้ามไม่ให้ใช้คือสมมติตัวบ้านอยู่งี้เราไปเท
ชิดเลยอือฮึ
ตัดตัดบ้านอย่างเนี้ย หรือไม่ต้องชิดบ้านก็ได้แต่ว่ามันเป็นเส้นทางที่มันตัดบ้านอย่างเนี้ยสมมติตรงตรงขั้นเนี้ยมันโรยด้วยหินขาวอย่างเนี้ยมันก็จะตัดทำให้พลังมันเข้าบ้านไม่ได้
อ่า อ่าฮะ อืม
แต่ว่าการที่มีแบบเนี้ยอยู่นอกบ้านแต่งสวนเนี่ยไม่เป็นไรแต่ก็ขอให้มันไกลบ้านหน่อย
อืม คือไม่ใช่เส้นทางที่เดินผ่านแล้วก็ไกลจากตัวบ้านพอสมควร
อ่า
อุ๊ย
แล้วก็
อุตะ
ทาง
อุตะ
เออ อ่านี่ก็เห็นเจดีย์วัดนะครับอันนี้ก็ไม่ดี
นี่นี่ตรงกับหน้าประตูไหมไม่ตรงไม่ตรง
ไม่ตรงแล้วประตูอยู่ข้างนู้นนะครับแต่เห็นเจดีย์
เห็นอยู่
พี่คิดว่าน่าจะมีเมนด้วย
มีสิเมื่อกี้เห็นนั่นไงอยู่ตรงนู้น
อืม
เป็นยังไงเนี่ยถ้ามีอย่างนี้หน้าบ้าน
โอ้ป่องเมนเลยก็ไม่ดี
ชัยภูมิ ไหนขอดูปล่องเมนนิดนึงอ๋อตายแล้วเห็นจริงๆค่ะ อ่า
ในระยะนี้เนี่ยถ้าเผาจริงๆเนี่ยถือว่าเราได้กลิ่นนะ
ควันมาถึงแน่ป๋า
ถ้าควันมาถึงก็จะได้กลิ่น
แล้วจะเป็นยังไง
มันไม่ดี
ก็เป็นอัปมงคล
ใช่ใช่
แก้ไขยังไง
ให้เห็น เออถ้าโดยชัยภูมิแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้วมันเห็นเพราะฉะนั้นต้องใช้อาถรรพ์นะก็ต้องไปขอยันเหลือง
เอาที่อาจารย์แจกเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้ว
เออ ขอยันอาจารย์หรือว่าติดเนี่ยยันกระจกหน้าภูเขาหน้าบ้านไว้ก่อน
อืม
นะกงล้ออัศนีอะไรก็แก้อัปมงคลไปก่อนนะครับ
ค่ะ
ทีนี้ก็เนี่ยอย่างกระเบื้องแบบนี้ก็ มันเรียบนะ แต่ว่าก็ไม่ให้ใช้ เนี่ยมันมีคอนทราสต์ของสีมากเกินไปก็ไม่ดี
อืม
พอมันมีมันมีมันมีความแตกต่างของสีมันจะเห็นมุมชัด
ค่ะ
พวกนี้ก็ถือว่าเป็นอุปสรรคนะครับถ้าถ้าเราตั้งใจทำจริงแล้วเก็บให้หมดดีกว่า
อือฮึ ค่ะค่ะ
นะครับ
อือฮึ
แล้วก็ส่วนอันนี้อีกหน่อยที่ต้องระวังคือมันจะเป็นไม้กลางลาน มะยมมันโตต้นสนมันโตเนี่ยมันจะอยู่กลางลานหน้าบ้านนะครับอย่างนี้ถือว่าเป็นอัปมงคล
อ่า ก็ต้องตัดแต่งให้ได้ประมาณเท่านี้
ก็ให้มันชิด อ่าหรือไม่ก็ย้ายให้มันไปอยู่ริมรั้วซะ
นี่เขาก็ปลูกกะเพรานะปลูกกะเพรา มะยมทับทิม
เออ ใบยอ
เอ่อใบยอมะลิ
อืม
พะยำแล้วก็อะไรนะคุณนายตื่นสายมีหลายๆสีใช้ได้ใช้ได้
อ่า อ่าก็มีดอกไม้ในต้นไม้ใหญ่เขาน่าจะเพิ่งตัดออกไปนะไม่รู้ต้นอะไร เห็นไหมมีร่องรอยอยู่
อ๋อมีร่องรอย
แต่ว่าตัดแบบนี้ไม่ได้นะครับต้องเอารากออก
อ่าขุดออกมาเลยนะคะอย่าให้เหลือแบบนี้
อ่าหรือไม่ถ้าไม่ ถ้ามันไม่เอาออกไม่ไหวจริงๆก็ใช้ต้นไม้ล้อมดอกไม้ล้อม
ค่ะค่ะ
เหมือนคลินิกพี่หมอเห็นไหม
อ่าอ่า
เอาต้นไม้ไปหุ้มมันไว้เอาดอกไม้ไปหุ้มตุ้มตอไม้ไว้
อืม ค่ะ โอเค
อันนี้ก็จะช่วยลดความเป็นอัปมงคลลงไปนะอ่ะส่วนอันนี้มันก็บ้านมันก็จะแหว่งละแหว่งเป็นทีนี้ที่เราเห็นมันจะเป็นขั้นบันไดละ
อือฮึ
อยากไปอยากมา
ค่ะ
นะทีนี้แถวนครสวรรค์แถวกำแพงแถวพิษโลกพิจิตรนะ ก็จะมีชอบไก่ เป็นไก่พระนเรศวรเหมือนกันนะส่วนช้างนี่ไว้ไม่ได้นะครับมันเป็นงาสวนออกไป ถ้าจะใช้ได้ต้อง
งาเออใช่ใช่ใช่
งาช้าง ถ้ามันจะใช้มันต้องเป็นรูปลักษณ์ของฮวงจุ้ย
อืม
นะครับ
งาแบบนี้ถ้าในทางฮวงจุ้ยงาต้องทิ่มลงค่ะ
ใช่ใช่หรือว่าไม่ไม่ต้องเป็นช้างที่ทำพิธีแล้วกัน
ไก่ได้ไหมไก่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรหรอกก็
อันนี้เป็นความเชื่อ
ถ้าอย่างนี้ก็เอออย่างก็กันสามี ออกไปนอกบ้าน
อ่าพูดให้จบพูดให้จบ
ฮะ
เคสนี้พูดให้จบ
ทำไมก็ไม่เป็นไรก็ตั้งตั้งใกล้ตั้งใกล้ตั้งตั้งไก่ไว้คู่หนึ่งก็
ไอ้เคสไก่ อ่า
ก็ควบคุมสามีให้อยู่บ้าน
อ่าคือลักษณะการตั้งแบบนี้นี่เป็นเคสขึ้นมาเฉยเลย
แต่ว่าเขาไม่รู้แต่ว่าเราต้องเราต้องถ้าเราตั้งจริงเราต้องรู้
โอเค อ่ะค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะ
อ่ะ ไป เข้าบ้านมา นิดหน่อยนิดหน่อยเอาเอาหอมปากหอมคอเรามาดูการแก้ไขเห็นไหมเนี่ยกระจกเงากระจกที่เป็นตู้โชว์เขาก็ติดสติ๊กเกอร์ฝ้า
อืม
เห็นไหมแต่ว่าปัญหาอย่างนึงคือบ้านเนี้ยเขาใช้วัสดุที่เป็น glossy นะเนี่ยดูตรงผนัง อันเนี้ยแก้ยากมันจะติดสติ๊กเกอร์ฝ้ามันก็เท่ากับต้องติดหมดเลยมันก็ไม่สวย
อืม
นะแต่ว่ามันโอเคละมันไม่ได้ขวางเส้นทางของพลังเพราะว่าพลังมันจะต้องไปต่อที่หลังบ้าน
อืม
ในโซนนี้เป็นโซนรับแขกก็ก็ไม่ไม่มีปัญหาอะไร
นี่เขาติดเทพเจ้าไฉเว่ย
อ่าใช่ อ่าเนี่ยติด
ซ้ายและขวา
ขวาอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่า
อ่า อย่างนี้ก็ได้จากหน้าประตูเนี่ย
อ่าได้อย่างเงี้ยมันไม่มีพื้นที่ติดก็ติดซ้ายขวาอย่างนี้ก็ได้มันไม่จำเป็นต้องอยู่ตรงกันก็ได้
ค่ะ
นะครับ
อือฮึ
อ่าติดเลขแปดสีทองมีซองอ่างเปาโอเค
อืม
อย่างนี้นะครับแล้วก็อันนี้ก็ทีวีไม่ใช้ก็คลุมผ้าไว้อ่า
น่ารักมากอ่า ไม่ให้เกิดเงาสะท้อน
เนี่ย อ่านี่ก็เป็นตัวอย่างที่ดีก็ก็ลบเงาไป
ที่เขาเพิ่งเชิญอาจารย์เป็นครั้งแรกใช่ไหมนี่แต่แก้แก้ได้พื้นฐานได้ถือว่าพอสมควรเลย
ใช่ใช่ใช่ ก็โอเคก็ก็ได้ทีนี้
ค่ะ
อ่ะอย่างที่คุณตาโตถามตีจู้ตีจู้เนี่ยถ้ามีได้ดีก็คือตีจู้ต้องมองเห็นประตูหน้าบ้าน
ก็เห็นอยู่นะ
อ่าเห็นอยู่แต่ห้ามปิดประตูนี่ไง
เออใช่ตรงนี้มันมีประตูอยู่ก็ห้ามปิด
เออเพราะฉะนั้นอาจารย์บอกแล้วว่าถ้าจะตั้งตีจู้ตั้งแล้วต้องเห็นประตูหน้าบ้าน
อือฮะ
แต่ว่าอันที่เราต้องคอมเมนต์ที่ไม่ดีก็คือมีพระอยู่บนตีจู้อย่างนี้ไม่ได้
อ่า
อ่าพระ
อ่าแล้ว
พระทั้งหมดนี้ต้องเก็บเนี่ยนี่พวกนี้ก็ต้องเก็บ
ค่ะค่ะ
เก็บหมดเอาไปรวมมันไว้ในห้องพระ
อืม
เอาไว้อย่างนี้ไม่ได้พระพุทธเมตตาพระพุทธชิราอะไรเนี่ยโอเคถ้าเป็นอีกอันหนึ่งที่เป็นคนจีนเขาจะมีตีจู้กับทีกงมีศาลฟ้าอีกอันหนึ่งข้างบนอันนั้นน่ะได้ไม่เป็นไร
อืม
หรือตั้งเทพฮกลกซิ่วตั้งอะไรเงี้ยไม่เป็นไรแต่ถ้าเป็นรูปลักษณ์ของพระเนี่ยไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
นะก็เป็นธาตุไฟก็จะทำลายพลัง
ค่ะ
นะส่วนตีจู้นี่อลังการดีอย่างนี้แหละเปิดไฟแบบนี้โอเค
ชอบชอบ อืม
มีต้องเปิดไฟตลอด
ค่ะ
ไฟห้ามกระพริบ
อือฮึ
นะถ้าเปิดไฟแล้วไฟตีจู้มันกระพริบกระพริบกระพริบอย่างนี้ไม่ได้ อาแปะรำคาญ เหนือแปะหนีเที่ยวไม่เข้าบ้านไม่เฝ้าบ้าน
บันเทิงใช่ไหมเป็นติจู้บันเทิงไป
เออมันเถอะ ไม่ได้
โอเค
ห้ามไฟกระพริบ
อืม
โอ้จริงๆสมัยก่อนอาจารย์มีวิชีมีวิชาเขาดูร่องหลังคาดูเสา
อืม
ดูความกว้างของตีจู้นะครับแต่ว่าตอนนี้เนื่องจากว่าอาจารย์บอกว่า
ค่ะ
ลำพังเอาบ้านก็ยังลำบากเลยก็เลยตัวนี้ก็ถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ได้ใช้ไป
อืม
นะครับอันนี้ก็เป็นพื้นฐานนะส่วนส่วนส่วนไอ้พื้นกระเบื้องนี้ก็อาจจะต้องแก้ไขถ้าภายในก็ไม่ยากก็ปูพรมเอา
ค่ะ อืม อ่ะแต่ก็ถือว่า
ช่วงที่เป็นเส้นทาง
ลูกศิษย์เนี่ยเข้าใจ
ก็ระดับหนึ่ง
ภาษา อ่าระดับหนึ่งแล้วเราก็ภูมิใจนะที่เอามาปรับแก้ไขได้เบื้องต้นดีขนาดนี้
อ่า ก็ได้ แค่นี้แค่แค่ทำอย่างนี้อย่างน้อยชีวิตมันจะราบรื่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ปัญหาหรืออุปสรรคในการใช้ชีวิตมันจะลดน้อยลงไปเอออีกอันหนึ่งไอ้ที่เราเอาลง
อืม
นะไม่ว่าหลวงพ่ออะไรก็ตามเอออะไรที่เป็นเรือที่เป็นไซอะไรเงี้ยห้ามแขวนสูง
ไซไซ
สูงยังไงก็ถือว่าเป็นน้ำอยู่ดี
เพราะเหมือนว่า เราก็จมอยู่ใต้น้ำ
อ่าครับยังไงก็ต้องเอาลงต่ำนะ
อืม เล็กน้อยแต่ก็ต้องระมัดระวังค่ะ
โอเคได้งั้นก็เอาแค่นี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำงานก่อน
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวได้ครับสวัสดีครับ